อุทิศให้กับคุณพ่อคุณแม่ ความกตัญญูกตเวทีนี่คือเป็นเครื่องที่เราแสดงถึงลักษณะของคนดี ข้อสุดท้ายในหน้าที่ของลูกคือเมื่อพ่อแม่เสียชีวิตจากไปนี่เราต้องทำบุญอุทิศให้ วันนี้เราได้แสดง ข้อสุดท้ายในส่วนที่อุปการะคุณที่ท่านนั้นชุบเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ทีนี้ท่านจากไปเราก็ได้มาทำบุญเมื่อทำบุญแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ บุญนี้ทำแล้วเสริม ให้ตนเองแล้วก็ช่วยพัฒนาวัดสร้างวัดต่อยอดอีกทีหนึ่ง วัดหลวงพ่อโคกที่วัดโคกโพนนี่ก็กำลังสร้างเหมือนกัน สร้างสร้างพระพุทธองค์ใหญ่ พญานาคด้วยจ้ะเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวได้ไปเยี่ยม <laughs> จ้า นาคนาคก็ใหญ่อยู่แต่ยังไม่เสร็จสักองค์นะ <laughs> ห้า รอบนอกนี่คือห้าใหญ่เท่าองค์บังกร ใหญ่ โอบโอบโอบจับไม่ได้เลยใหญ่มากหนุ่มบังกร ห้าองค์แล้วก็จะมีองค์เล็กสามารถกอดได้ ใหญ่ประมาณลำต้นตาล <laughs> อันนี้มีสามเสียนมีห้าเสียนมีเก้าเสียนมีพระพุทธนาคปรกอ่าเจ็ดเสียนอ่าเดี๋ยวมีโอกาสแม่ๆจะได้ไปเยี่ยมบางทีนี้อ่าวันนี้ได้มาร่วมบุญก็ดีใจนั้นก็ถือว่าเราได้ทำถึงหน้าที่ว่า พ่อแม่เราได้จากไปนี่พ่อแม่พี่น้อง ญาติเรานี้ได้พร้อมกันทำบุญ ย่อมได้แสดงถึงว่า ลูกหลานไม่ไม่ลืมคุณของคุณพ่อคุณแม่นั้นก็ ถือว่าเราได้พร้อมใจกันจริงๆเลยขออนุโมทนาอนุโมทนาบุญคุณแม่คุณแม่พี่ทุกทุกท่านที่เราได้มาบำเพ็ญบุญตั้งใจอุทิศบุญครั้งนี้อันนั้นก็ขอเจริญพรไว้เท่านี้จ้ะเจริญพรสาธุ
สาธุ โอ้อนุโมทามินะคะสั้นๆแต่มีความหมาย <laughs> นะคะวัดพระอาจารย์นี่น่าอยู่มากเพราะเป็นเขตแดนเขมรแล้วก็งานที่ดูยิ่งใหญ่มากแล้วก็คืองานอะไรนะคะแซนแซนโดนตา ทบานเฮาเอิ่นว่าเขาประดับดิน อู้ทำยิ่งใหญ่มากแล้วลูกหลานนี่จะ ต้องมาคบกันหมดเป็นงานที่ใหญ่ของของพี่น้องชาวเขตเขมร ค่ะแล้วมลดีไปทำไปอยู่ตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่หิวข้าว ไม่หิวข้าวมีพลังเยอะแล้วขนลุกตลอด ไม่กับข้าวเยอะคนนั้นก็เรียกคนนี้ก็เรียกแต่ว่าเรามันมีความรู้สึกเหมือนอิ่มทิพย์แล้วมีพลังงานเยอะมากนะคะถือว่าเป็นเป็นถิ่นที่ ที่ ทำให้เรารู้เลยว่าเป็นวัฒนธรรมที่ ที่คนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตาทวดเนี่ยให้ลูกได้เห็นความความสำคัญความเป็นมนต์ขลังแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ เราในฐานะที่คนเป็นคนนอกพื้นที่เข้าไปเนี่ยเหมือนอยู่ในอีกมิติหนึ่งเลยนะคะแล้วก็จับ จำไว้ตลอดชีวิตแล้วว่ามีโอกาสจะต้องพาญาติพี่น้องไปอีกหลายคนนะคะยังไงก็ ขอบพระคุณพระอาจารย์อีกทีหนึ่งมาแบบฉุกละหุกนะเพราะว่าเป็นงานที่เราไม่ได้เตรียมตัว ค่ะ บุญถึงกัน <laughs> นี้ทางวัดได้ได้มีงานอะไร อีกไหมคะช่วงนี้ ฮะ อ๋อใช่ใช่เห็นพี่ยิ่งยงบอกอยู่ว่ายี่สิบห้ายี่สิบหก มิถุนา แกชวนแล้วแต่ว่าก็ยังว่ามันติดงานอะไรหรือเปล่า รู้สึกอยู่ว่ามันจะมีงานมีไหม ยี่สิบห้ายี่สิบหกมิถุนา ใช่ใช่เห็นบอกไว้ก่อนแล้วมลดีอย่าลืมนะที่พระป่า แล้วก็ เออก็มีหลายคนมีสิริพรพวกศิลปินจากแกรมมี่เยอะมากเลยนะคะวัดวัดพระอาจารย์มังกรเนี่ยท่านเป็นวัดที่ศิลปินไปเยอะเนื่องจากว่าเป็นถิ่นเกิดศิลปินครูบาอาจารย์ของมลดีนั่นก็คือพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเป็นคนที่ ที่ตั้งชื่อให้แล้วมีงานอะไรท่านก็จะ ไปพาไปแล้วหลังจากนั้นท่านก็ไปไม่ได้ท่านติดงานเยอะลูกศิษย์ก็แอบไป <laughs> แล้วตอนนี้พระอาจารย์ก็แอบมายังเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปอวด <laughs> เอออวดกันไปอวดกันมาก็เหมือนบ้านตัวเองค่ะแต่ว่า มลดีก็ ซึ้งใจมากเลยที่พระอาจารย์บอกว่าไม่ได้เรียนเชิญท่านตรงๆหรอกเพราะว่าก็เกรงใจนะว่ามันไกลด้วยภารกิจท่านเยอะ ค่ะอุตส่าห์ตั้งใจมาเอออยากอยากไปโอ้รีบรีบนิมนต์เลย นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จก็จะจะได้อวดพญานาค
ใช่เดี๋ยวพอพญานาคเสร็จถือว่าให้เป็นเป็นงานใหญ่แล้วก็ ก็จะเชิญพี่น้อง ยายขาวไปบ่ น่าเห็นไหมไปละ ใหญ่สวยงามมาก แล้วพระอาจารย์มีการเขาเรียกว่าถือว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดังอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษที่เราดูมาเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับ พระอาจารย์ไม่ได้เลยนะคะคุยได้เลยนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับหลวงปู่สวงใช่ไหมคะ ประมาณกี่กิโล ยี่สิบกว่ากิโลเองแล้วจากบ้านอาจารย์มามาที่บ้านมลดีประมาณร้อยกว่านะ ไม่ถึงเหรอ เก่งนะ อาจารย์นี่เก่งนะมามาถูกกลัวจะไปไปสับสนอยู่กับมันมีสองด่านไงเออสองด่านด่านฝั่งโน้นอะไรเงี้ย เออเอ้ย ดูถูกใครไม่ดูถูก <laughs> สุดยอดเลยนะคะ
ก็เมื่อกี้ถ้าบอกว่า
ค่ะ
บ้านอยู่ข้างๆวัด
รู้เลย
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดโทรศัพท์หา
ได้ยินเสียงเลย ค่ะ พอดีคุณคุณพ่อก็อายุหกเอ่อแปดสิบหกพอดีค่ะท่านก็เสียไปในขณะที่วันวันเผามลดีก็ติดงานสู่ขวัญอยู่ก็เลยไม่ได้มาร่วมงานไม่งั้นก็
ต้องรับงานคนอื่นไปก่อนใช่ไหม
ใช่รับไว้ก่อนแล้วเป็นเดือนสองเดือนนะคะก็เลย ก็เลยพระอาจารย์มาในวันฌาปนกิจไม่ได้และอีกอย่างท่านคณะ อำเภอท่านก็คงจะงานเยอะด้วย ตอนนี้ท่านก็เป็นเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์เรียบร้อยแล้วนะคะก็ก็กราบมุทิตาด้วย ปีที่แล้ว นะถือว่าเป็นเป็นพระอาจารย์ที่พัฒนาได้ไวทั้งทางโลกทางธรรม ถือถือว่าชื่นชมมากๆเลยนะคะเพราะว่ามลดีก็ไปไปมาทั่วประเทศแล้วในการ ในการเรียกว่าอะไรนะคะในการโฆษณาหรือว่าการสื่อสารให้กับคนอยู่ด้านนอกแล้ววัดอาจารย์นี้จะมีคนทำบุญตลอด ยิ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน นะคะไม่ไม่ไม่ใช่วันสำคัญแต่มีทำตลอดแล้วแล้ววัดพระอาจารย์นี่เป็นวัดที่จัดระเบียบได้ดีมากในการที่ว่ามีของอะไรนะคะก่อนเข้าไปอยู่ขวามือจะเป็นสถานที่เรียกว่าของล้ำค่าสมัยดั้งเดิม เป็นเขาเรียกอะไรพิพิธภัณฑ์ อุ้ยทำดีมากนะคะเดี๋ยวเดี๋ยววัดบ้านด่านเรียนแบบมั่ง ค่ะ อ๋อ ยังใช่ไหมคะที่วัด มีที่หรือเปล่าคะรู้สึกว่าเราจะเต็มหมด
ขอใช้ลูกหลานญาติที่ยังยงนี่แหละ
ค่ะค่ะ
ประมาณสักสองสามไร่สี่ไร่
อ๋อ
จะถมแล้วเป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นร้านค้า
ตอนนี้พื้นที่ได้กี่ไร่แล้วคะ
ยังยังแต่ที่วัดนี่สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่ก็เยอะแล้วเนาะวัดวัดบ้านเขาจะไกลนี่
สิบเจ็ดไร่นี่บอกไม่ให้จะไม่ให้ขายในวัด
อ๋อข้างอ๋อ
เราติดทุ่งนาอยู่
แล้วพระอาจารย์นี้เป็นคนที่สร้างศรัทธาได้ดีมากเลย <laughs> เขตแถวนั้นก็จะบริจาคบริจาคให้วัดเพราะว่าได้เห็นได้เห็นคุณธรรมของท่านเนาะ นะคะอ๋ออยากเทศเสียง มีคนแอบอัดไว้ด้วยแหละได้ยินแต่โยมคนเดียว พญานาค นะคะก็เลย ก็เลยชื่นชมพญานาคที่วัดโคกโพนนะวิจิตรการตาไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนี้พระอาจารย์ออกแบบเองใช่ไหมคะขออนุญาตถือไมค์หน่อยค่ะ มีคนแอบอัดไปฟัง
ได้ได้
ค่ะพระอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะไม่ต้องให้ถามว่า ทำไมคิดจะทำแล้วทำไมมันมีหลายสี เอออย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งใจจะสร้างเพราะเราเห็นพญานาคมาเยอะนะทีนี้คน เพิ่นเลื่อมใส ศรัทธาไม่เหมือนกันเพราะพญานาคมีสีตระกูลใหญ่ก็เลยงั้นจะต้องมีสีสีแบบเอานี้แหละคนเลื่อมใสพญานาคสีทอง พญานาคสีรุ้งพญานาคสีดำสีเขียวเป็นต้นถ้า เพราะเลื่อมใสอย่างนี้เราก็บอกโอ้เขามาแล้วไหว้ได้ทุกองค์แล้วนี้ไหนก็จะทำเหมือนไปไหว้พระ มีพระประจำวันเกิดของเราไหมอย่างนี้พอเราบอกมีคนเกิดวันพฤหัสก็นี่องค์นี้แหละองค์นี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้พญานาคก็เหมือนกัน ถ้าเราสร้างได้ครบทั้งสี่ตระกูลนี่ครบทุกสีทีนี้เราไม่มีความรู้สึกว่า เอ๊ะปู่ปู่ท่านนี้ปู่นี้มีไหมบอกโคกโพนมีหมดเลย เพราะมีองค์เล็กและองค์ใหญ่ นั่นเดี๋ยว แม่ๆเราจะได้ไปเยี่ยมชม
อยากแล้วบอกขอไปด้วยยังไม่รู้ว่าจะไปวันไหน ต้องได้ไปนะคะ
สักวันหนึ่งจะเจริญพรไป ไปดูหลวงพ่อถ้าเทียบกับทางนี้หลวงปู่ท่านสร้างมาก่อนของของเรานั้นสร้างที่หลัง
ไปบ่ไปบ่
เดี๋ยวค่อยมีโอกาสเด้อแม่เด้อเจริญพรไปเยี่ยมชม
ไปกินข้าวต้ม <laughs> ไปกินข้าวต้ม นะคะ
ไม่มีโอกาสไปเยี่ยมชมบุญเข้าสากเขมรบุญเข้าประดับดินเขมรบางทีนี้เป็นยังไง
เขาเรียกว่าแซน
แซนโดนตา
โดดเอาใครแซวข้างหลัง
แซนโดนตา
แซนโดนตา
ก็แซนแซนนี่ก็เส้นไหว้บวงสรวงนี่แหละโดนนี่คือปู่ย่าตายาย
อ๋อเหมือนบวงสรวง
โดนโดนเป็นเป็นภาษาเขมรคือคุณยายคุณย่าตานี่ผู้ชาย โดนตากับยายหรือย่าย่าทวดยายทวดตาก็คือตาทวดยายทวด ปู่ย่าตายายนี่แหละประเพณี
ถ้าจะมองอีกในหนึ่งในลักษณะนี้นะคะเพราะว่าคิดดูเหมือนว่าถ้าแต่ละพื้นที่เขาจะเรียกไม่เหมือนกันถ้าเป็นภาคใต้เขาเรียกว่า ชิงเปรตอ่าถ้ามาภาคอีสานนี้ เขาเรียกอะไรนะเขาเขาประดับดินเนาะแม่เนาะเออข้าวประดับดินเหมือนกันเลย แซนโดนตาเป็นการ อ่า เป็นปริศนาธรรมหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะว่าเป็นการเหมือนว่าเราจะทำบุญทั้งทีนี้เราก็ต้องนึกถึงบรรพบุรุษเพราะว่าคนเรารักบรรพบุรุษหมด วันกตัญญูถูกต้องเลยบรรหลวงพ่อปัญญา นะคะ วันนี้มีหนังสือมาจากหลวงพ่อปัญญาวัดชนประทานอารามหลวงนะคะ มามาฝากพระอาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่า ท่าน ท่านมีคำคมหรือว่าคำสอนดีๆของปู่ท่านพุทธทาสหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุนะคะแล้วก็จะไปกราบเรียนท่านเรื่อง คุณพ่อเสียนี่แหละค่ะท่านก็อยากมามันไกลบอกไม่เป็นไรนะคะพระอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าวาดวัดปัญญาท่านมหาเฉลิม ก็จะมาหลายท่านแต่ด้วยความเกรงใจ นี่ไม่เกรงใจเพราะอาจารย์อยู่จังหวัดเดียวกัน เออ <laughs> เดี๋ยวถ้าพระอาจารย์มีโอกาสไปแถว แถวปทุมก็บอกนะคะจะไปจะพาไปเที่ยวสังเวชนียสถานที่จำลองของวัดปัญญานันทารามอันนั้นจะเน้นสถาน พุทธมหาเจดีย์ ใบอ๋อใกล้ๆเลย นี่ยังอยากจะไปเหมือนกันบายติ๊กเตียของพระอาจารย์เลยนะมีคนชวนอยู่ บุญยังไม่ถึง บุญยังไม่ถึงเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ใช่ใช่ค่ะพระอาจารย์เทียนชัย ค่ะ บ่อยคุณยิ่งยงเขาจะชอบไป อ่า ค่ะ นครนายกวัดมณีวงศ์ จะมีบ่อพญา ทรัพย์ แล้วก็วัดที่เขาจะชอบไป ที่ ที่จังหวัดสระแก้ว แม่ย่าซอม <laughs> เดี๋ยวนี้ศิลปินเริ่มที่จะหันมามาสร้างวัดสร้างกุศลเยอะเพราะว่าเห็นความเป็นจริงของชีวิตว่าทุกอย่างที่เขาเคยสร้างมาเขาเคยมีเขาเคยชื่อเสียงอะไรเนี้ยถ้าเราไม่มีบุญมีวาสนาที่จะมาประคับประคองชีวิตมันก็มีการสูญเสียได้เหมือนกัน แน่นอนเลยค่ะกราบที่บนท่าน นะคะมาช่วย ซึ่งกันและกัน ที่ยโสวัด อ๋อวัดคุณไผ่คุณไผ่ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะแต่ไม่เคยไป ใช่ไหมคะคุณไผ่เคยไปที่วัดโคกโพนหรือยังคะ เดี๋ยวก็ได้ไปในในเซตของยิ่งยงจะมีแต่ คุณอภพรคุณดาวมยุรีนะคะพี่สิริพร อุ้ยทั้งนั้นแหละเสร็จไวแป๊บเดียวตอนนี้พระอาจารย์สร้างไปเกือบร้อยล้านแล้วดูสิอายุเพิ่งจะไม่เท่าไหร่เป็นเจ้าคณะจังหวัดนะคะท่านเก่งจริงๆ เออคุณการนี่ ไม่ไม่นานไม่นาน <laughs> แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนาะภารกิจเยอะ เออตอนนี้ก็ นิมนต์ท่านสบายๆกับโยมนะถือว่ามางานโยมโยมคุยได้อืมไม่ให้ไปไหนง่ายหรอก โอ้ได้มานั่งมองว่า ประเพณีทางนู้นเขาทำเหมือนกันไหมคะ อ๋อเหรอ อาจารย์ใช้ไมค์เถอะ อย่าหวงวิชาเลยประเพณีแต่ละพื้นที่จะได้รู้จะอยากไปเยอะ อ๋อเป็นออกพรรษาก็จะเป็นอันนี้ถ้าทางทาง ภาค บ้านมลดีเนี่ยเขาจะเอิ่นแจกเขาบุญแจกข้าว ปราสาทพึ่งเลยเหรอเนี่ยใช่ไหมแม่นบ่แม่ ปราสาทพึ่งเนาะ บ้านอาจารย์ปราสาทพึ่งแต่ที่เขาเรียกปราสาทเพิง <laughs> คนบ้านเดียวกันก็ยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ศรีสะเกษนี่เป็นจังหวัดที่ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ใกล้ๆกัน แต่เรื่องเดียวกันนะคะมันมีทำไมคนศรีสะเกษถึงมีอะไรพิเศษคนศรีสะเกษคนสุรินทร์มีทั้งเขมรมีสวยมีเยอ มีลาว สีเผ่าอาจารย์พออธิบายได้ไหมคะ ว่าเรานี่มาจากเผ่าไหนกันแน่ลูกครึ่งหรือเปล่า <laughs> เออนะคะ แต่ได้ดูภาษาเขมรบ้าง
นะ บ้าน เราเป็นที่พื้นเพเก่าเนาะมันเป็นรอยต่อ
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งฝั่งตะวันออกก็เป็นรอยต่อของประเทศลาว
อ๋อ
อ่าใช่
ออก
ฝั่งฝั่งใต้
อืม
ติดฝั่งประเทศกัมพูชาเพราะสมัยแต่ก่อนเขตพวกเรานี่คือเป็นเขตนครวัดนี่แหละ
อืม อ๋อ
อาณาจักรขอมอาณาจักร
นครวัดนครธมคือคือของเรา
ขอม ใช่ นะใช่เหมือนที่มีปราสาทกำแพงกำแพงกำแพงเล็ก
อ๋อสากกำแพงใหญ่
กำแพงใหญ่กำแพงน้อยเขมรเรานี่แหละนู้นลามไปถึงที่พระธาตุนาดูนก็เป็นเขมร
อ๋อ โอ้ที่เพิ่งรู้นะเนี่ย
อ่ะเขมร
ร้องเพลงเขมรไปตั้งนาน
เป็นเป็นวัฒนธรรมเขมรนี่แหละ
โอ้ค่ะ
เพราะเพราะอาณาจักรขอมจะใหญ่มาก
อืม
ที่เราเห็นปราสาทเก่าลพบุรีนี่ก็เป็นเขมรแต่พอเปลี่ยนแปลงเนาะ
ค่ะ
กษัตริย์อีกสมัยหนึ่งเขาเปลี่ยนไปเนาะทีนี้ก็
ค่ะ
เขาก็เสื่อมลงพวกเราก็คำว่าไทยก็เริ่มชัดขึ้น
อ๋อ
แต่ก่อนเราก็ พอไทยชัดขึ้นอันนี้อย่างอยุธยา สุโขทัยเนี่ยก็ตีกันไปตีกันมาก็ได้คนคนละเมืองแต่พวกเราสิทีนี้คือเราฝั่งเรานี่พูดภาษาเราเนี่ย เจ้าเราไม่รู้อยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยเนี่ย
ยังไม่รู้ตัวตน
อ่าที่จริงเจ้าเมืองลาวเขาก็มีเนาะเจ้าเมืองเขมรนี่ก็มีทีนี้พอพวกเราเป็นเป็นประชาชนธรรมดานี่
อืม นครวัดไม่รู้ อืม
เมื่อเมืองใหญ่เขาตีได้เราก็ต้องขึ้นตามเมืองนั้นๆไทยก็ขึ้นพูดภาษาแบบพวกเราปัจจุบัน
ค่ะ อืม
เขมรเราก็ยังใช้ภาษารองรับอยู่ฝั่งโน้นแบบ
ค่ะ
วัฒนธรรมดั้งเดิมคนลาวก็ใช้ภาษาดั้งเดิมส่วนคนสวย
ค่ะ
เยอนี่ก็จะมาเหมือนเหมือนเหมือนกันนี่แหละผู้เลี้ยงช้าง
แล้วพระอาจารย์ได้กี่ภาษาคะที่ไล่มา ไทยได้แน่นอน
ไทยได้เขมรได้ลาวลาว
ลาว
คือ
ลาวตกตกจักหน่อย
เออฟังฟังก็แต่ฟังทู่ๆแต่ไหน
พูดเหมือนฝรั่งพูดไทยอะนะ
เว้าไม่เป็น
เว้าบ่เป็นปันใด
แต่คนที่พูดได้เหมือนที่สุดโยมนี่คนสวยเว้าลาวได้คล่อง คนลาวเว้าสวยบ่ได้แต่
บ่เสียเปรียบ
คนลาวเพิ่นเว้าเว้าเยอะได้เพราะราศีนี่มีเยอะ
ยังไม่รู้เลยเยอะเป็นยังไงสวยพอรู้
เยอะ
พระมหารังสรรค์อยู่ที่วัดคลองสามนี่ท่านก็สวย
อันนั้นเขาเยอะเยอะกับสวยใกล้เหมือนเหมือนกัน
ซีบายนี่คือภาษา
เขมร
เขมรอ๋อ
เขมร
ค่ะ
จะโดยภาษาสวย
เออเคยยิน
เออ
แล้วที่ว่าเยอะนี่ไม่รู้เรื่องสักคำเลย
ราศีมีอยู่ หลายหมู่บ้านที่เขาพูดเยอะลุ่มลุ่มน้ำเนาะเออใกล้ๆนี่แหละเนาะมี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 
นี่พ่อเขาเป็นเจ้าพิธีมกทายกแกไปหลายที่เป็นหมอเลยรู้
รู้จักเลย
เออหมอสูตรหมอสูตร
มีเยอะ แต่ก็มีบางหมู่บ้านเนาะเขามีสายสัมพันธ์ไปฝั่งนู้นไปบางหลายหมู่บ้านในศรีสะเกษเราบางอำเภอก็จะมีครบสี่เผ่าอยู่ แต่ขุขันธ์มีสามเผ่าที่ไม่ไม่ไม่พูดถึงแบบไทยจีนนะ
ค่ะ
มีเขมรมีลาวมีสวยแต่ไม่มีเยอ ราศีเอออำเภอไพรบึงใกล้ๆกันมีเขมรมีสวยมีลาวและมีเยอด้วยเขามีสายสัมพันธ์ฝั่งนี้แหละถือว่าบ้าน ร่วมกับราศีนี่แหละ
นี่แหละเป็นจังหวัดเดียวที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ก็นี่แหละมันมีหลายเผ่าอยู่รวมกัน เว้าลาวตกเขมร บ่ เสียเปรียบเนอะ สมชายสมชายเสร็จแล้วมานี่เลย เนี่ยมาคุยกับอาจารย์เนี่ยของแท้เลยหมอลำวันนี้พา พาทีมงานสุนทราภิรมย์พระอาจารย์ กำลังผัดแป้งเหรอเอานี่แต่งตัว อาจารย์พระอาจารย์มองเห็นแล้วสมชายมาเลยสมชายมาเลย มารายงานตัวเลยกำลังเขียนเพลงให้มลฤดีอยู่เขียนเป็นกลอนลำบอกเอาเป็นภาษาสวย เขาเก่ง นี่สมชายอยากได้ของดีรีบมาเลยนะพระอาจารย์ มีภารกิจ <laughs> เยอะ จะได้รีบจะได้รีบชอบ แสดงว่าพระอาจารย์นี่เป็นเจ้าเก่าเมื่อหลายพันปีแล้วกลับมาครอง นครวัดใหม่เอ้า ย้อนไปสิ มันต้องมีของ ต้องมีที่ไปที่มาไม่มีอะไรบังเอิญแล้วตอนนี้กำลังสร้างแบบเหมือนราชวังใหญ่ที่โอ้โห ชมกันเองดีแล้ว เดี๋ยวรอพระอาจารย์สัก พักหนึ่งนะคะอาจารย์ไม่ต้องรีบนะ สมชายเอ้ยมาลำพระอาจารย์ฟังเนี้ย เร็วๆเดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดโคกโพนที่บ้านพี่ยิ่งยงเด้ เขียนคิ้วข้างเดียวก็มาก่อนเถอะ เมื่อกี้กินข้าวแล้วก็ไปทีมงานทีมงานหมอลำที่ที่มานี่มาช่วยเหมือนกันเหมือนพระอาจารย์อย่างนี้แหละค่ะอยากจะมาร่วมงานอยากจะอะไรอย่างเงี้ยเกรงใจอู้ขี่รถตู้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาถึงเมื่อเช้าเนี่ย พระอาจารย์เนี่ยขุขันธ์บ้านพี่ยิ่งยง เป็นตอนนี้ท่านเป็นเจ้าคณะแล้วนะ หยุดเลยต้องไปพร้อมมลดี <laughs> แอบฟังเราคุยกันจะไปละไปละ อันนี้ก็เป็นอาจารย์หมอลำแล้วก็เป็นอาจารย์นักดนตรีแล้วก็เป็นคนแต่งเพลงให้มลดีด้วยอยู่บ้านคู่ซ่อมใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวไปกันเยอะเลย ค่ะ
อย่างน้อยเก้าวันเก้าคืนนี้คือจะให้ดารานักร้องศิลปินไปเจอ
โอ้โหเก้าวันเก้าคืนมีคิวให้มลดีกับอาจารย์แสงชัยมั่งไหมเนี่ย อาจารย์ แอบกระซิบเลยนะ ขอหมอลำเคนไปสักวงเล็กๆเออเล่นง่ายๆ โอ้ยแต๋ว อาจารย์คำปนเสร็จหรือยังเนี่ย หมอแคนมาเลย จ้ะ โอ้โห บัวผันไปเหยียบแล้วสิ อ๋อเขาจะเป็นแบ็คไว้ ค่ะ พระอาจารย์จะเอาอะไรสั่งเขาได้แล้วล่ะเพราะว่ามีแต่ศิลปินดังดังแล้วทำบุญนะเขาก็จะดังขึ้นเงินก็จะเยอะขึ้น ตอนนี้ต้องอาศัยศิลปินที่อยู่ได้อาศัยบุญอย่างเดียวละ ถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมีก็อยู่ในสังคมนี้ยากมาก ค่ะ ตายเลย แต่ตอนตอนนี้คนมีบุญก็คือพวกเราแบบมลดีเนี่ยไม่มีเวทีขึ้นนะไม่มีเวทีขึ้นเพราะว่าศิลปินหลายคนแล้วเวทีใหญ่ก็เริ่มน้อยลง จัดใหญ่ไม่ได้กลายเป็นมลดีอยู่กับแม่พระธรณีไปแบบบ้านพระอาจารย์อย่างเงี้ยอยู่คนเดียวทั้งวันทั้งคืน ไม่ต้องมีไม่ต้องมีอะไรเลยเออ มีแต่พระอาจารย์จ้างลงกลับบ้านได้แล้วมลดีอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว แล้วไม่ได้กลับเปล่านะห่อกล้วยเออ ชาวบ้านก็ดีดีพี่สวยใช่ไหม ห่อกล้วยห่อข้าวต้มน้องที่เขาเคยได้กินข้าวต้มแบบ ยำในบ่อหม่อมเดียวมาเนี่ยเป็นป้องป้องป้อง ก็เนี่ยมาจากพระอาจารย์ไง เขาบอกเขาเพิ่งไม่เคย เป็นใบมะพร้าวใบตาลน่ะ ค่ะ ใช่ แล้วก็แจกมาคนละคนละไม่ได้ให้เยอะนะคนละอันสองอันเพราะญาติเยอะให้ชิม อุ้ยทำไมอร่อยที่นี่ไม่มี โอ้โหดังเลยดังก่อนเจ้าของจะมาอีก ก็เลยบอกว่าเอาละ พวกเราจัด ค่ะ อย่างนี้เลย โอ้ ดูแล้วแนวแนวแนวทางของพระอาจารย์นะคะก็คงจะแบบ สมัยใหม่แต่ว่าประยุกต์กับสมัยดั้งเดิมอะดูแล้วแบบมันจะลงตัวกันมากตอนนี้ ปู่ย่าตาทวดกำลัง กำลังจะให้พระอาจารย์เป็นสื่อระหว่างสองโลกของวัยรุ่นแล้วก็สื่อระหว่างโบราณโบราณมาประยุกต์ใส่กัน ดูแล้ว มันลงตัวนะคะอาจารย์ ลงตัวมากชื่นชมท่านท่านด้วยใจเลยแอบดูเฟซตลอดแต่ไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอก แอบตลอดอาจารย์ก็แอบเหมือนกันแหละไม่นั้นไม่รู้ เราอุตส่าห์แอบแล้วยังโผล่มาคุณพ่อเสียแล้วขอพ่อมรดีจริงหรือเปล่าเนอะ อู้น้ำตาแทบไหลไม่เคยมีพระโทรมาหา <laughs> สมชายเอ้ยสมชาย มาอย่าง มานี่บอกมาเป่าแคนพระอาจารย์หน่อยอทูจะไปเอาของดีไหมที่วัดพระอาจารย์ใหญ่มาก เดี๋ยวก็อยากไปแอบฟังพวกเนี้ยรู้ ชอบตอนนี้เขาชอบที่จะไปไหว้สักการะแล้วก็เขาชอบสมชายเนี่ยอยากไปบ้านพี่ยงมาก ถ้าอยากจะมีบุญมาเลยตอนเนี้ย ไม่งั้นพระอาจารย์ไม่เข้าวัด <laughs> เดินทั้งวันยังไม่ ยังหาไม่เจอเลยได้ยินแต่เสียงพระอาจารย์อยู่ไหน ตอนแรกนึกว่าเจ้าอาวาสนี้ต้องประมาณหกเจ็ดสิบ พอดูใช่เหรอ ไม่ได้คุยกับพระอาจารย์ท่านท่านเลขาเลยเก่งนะ อยู่นานๆนะเจ้าค่ะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์เก่งมาก แล้วก็วัดพระอาจารย์เวลาจัดงานนี้เป็นระเบียบมากเลยนะคะเป็นระเบียบในการทั้งทั้งฝ่ายฆราวาสฝ่ายสงฆ์ที่เห็นเห็นมาเพราะมลดีก็ไปหลายที่แล้วก็จะ เก็บมามั่งแล้วบางทีก็ไปปล่อยไก่หลายเรื่องหลายเรื่องอยู่เหมือนอาจารย์ไป ก็นึกเอ๊ะพระอาจารย์ให้ร้องเพิ่งนึกออกอะไรนะ ธูปเทียนพานดอกไม้ยกใช่ไหมที่อาจารย์บอกโหอาจารย์ก็ไปกระซิบกันล่วงหน้า ตอนนี้ไปฝึกเลยเดี๋ยวไปตอนนี้แก้ ใช้ได้เลย